ยินดีต้อนรับเข้าสู่หัวข้อที่ 1 อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับใครที่อยากจะสร้างรายได้กับธุรกิจนี้ อยากจะสร้างรายได้จากสินค้าที่เราประทับใจที่นี่เรามีนวัตกรรมที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยมีรายได้เพิ่มเติม อาจจะเป็นรายได้เสริม หรือรายได้หลัก อาจจะเป็นอาชีพ หรือเป็นงานพาร์ทไทม์ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ นั่นก็คือสินค้าที่เพื่อนๆกำลังประทับใจอยู่นี้ สินค้าที่กำลังจะไปถึงเพื่อนๆหรือเพื่อนๆเคยใช้แล้วเนี่ยมันเป็นสินค้าของธุรกิจ Join&Coin นะครับซึ่งธุรกิจ Join&Coin เนี่ยมีคอนเซปต์ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อนี่นะครับคือนวัตกรรมเครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยให้เพื่อนๆมีรายได้เพิ่มจากการบริโภคของเพื่อนๆเอง เพื่อนๆสามารถแนะนำบอกต่อให้กับผู้คนได้มาประทับใจเหมือนกับเรานะครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่สนใจหรอกเรื่องของรายได้เสริมรายได้เพิ่มอย่างนี้ฉันไม่สนใจฉันรวยอยู่แล้ว เพื่อนๆรวยเงินเพื่อนๆอยากรวยบุญด้วยนะฮะผมเนี่ยรวยบุญเลยนะ เพราะอะไร เพราะผมแนะนำบอกต่อสิ่งดีๆ ให้กับผู้คนได้มากมาย สิ่งนี้สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตใหม่ในร่างเดิมให้กับผู้คนได้ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมเพิ่มเติมกับงานประจำ หรือไม่ว่าคนที่มีสุขภาพที่ไม่ดี เขาก็สามารถมีรอยยิ้มกลับคืนมาได้ แบบนี้ผมได้บุญไหม เพื่อนๆอยากจะรวยบุญแบบนี้ไหมล่ะ ถ้าเกิดอยากได้ นี่แหละคือคำตอบครับ แต่คำตอบนี้ไม่ใช่ทำให้เราได้เพียงแค่รวยบุญอย่างเดียว เพราะ Join&Coin บอกว่าเราจะเป็นอะไรก็ได้ในกิจการนี้สามารถที่จะสร้างรายได้เข้ามาในกระเป๋าของเราได้ และทีนี้รายได้นี้เพื่อนๆจะเอาไปจุนเจือครอบครัว สร้างคุณภาพชีวิตให้กับครอบครัวที่ดีขึ้น หรือจะเอาไปทำบุญต่อ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ก็เพราะว่าสินค้าทุกชิ้นของ Join&Coin มันมีคะแนนสะสม และวันนี้ที่เพื่อนๆมีรหัสสมาชิก เพื่อนๆสามารถที่จะสะสมคะแนนจากการบริโภคของเราได้ ซึ่งคะแนนเหล่านี้เราสามารถเอามาสร้างรายได้คืนกลับให้กับเราได้ครับ เปรียบเสมือนระบบสหกรณ์เลยไหมแต่ Join&Coin เจ๋งกว่าระบบสหกรณ์อีกครับ เพื่อนๆอาจถามว่าเฮ้ยแล้วเขาเอาเงินมาจากไหนล่ะ คือจริงๆอ่ะการบริหารธุรกิจผู้ผลิตจะมีต้นทุนประมาณ 30% อีก 70% มันคือค่าโฆษณา แต่ธุรกิจของ Join&Coin เราไม่มีค่าโฆษณาครับ เพราะฉะนั้น 70% นี้เราก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกของเราได้นะครับ ถึงแม้ว่า Join&Coin จะเป็นธุรกิจเครือข่าย แต่ผมไม่ได้ชวนให้เพื่อนๆมาทำขายตรงนะ ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาสร้างรายได้จากการแนะนำบอกต่อครับ เพราะ Join&Coin ถึงแม้จะเป็นธุรกิจเครือข่ายก็จริง แต่เราไม่ได้เป็นธุรกิจเครือข่ายแบบจ๋าๆนะ เรามีวงซ้อนกันระหว่างธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจสะดวกซื้อและระบบแฟรนไชส์ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเอาไว้จัดการผลประโยชน์ครับ เพื่อให้เราได้ผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างตัวเราลูกค้าเพื่อนสมาชิกเครือข่ายผู้บริโภคของเราเขาได้รายได้กันทุกคน ถือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกัน โดยวิธีการของ Join&Coin เนี่ยเรามีวิธีการแบบร้านสะดวกซื้อครับ แนะนำบอกต่อมีการบอกเล่าว่าเอ้ยร้านสะดวกซื้อของ Join&Coin ดีแบบไหน และเราสามารถที่จะเปิดแฟรนไชส์ได้ด้วย เห็นไหมครับ ไม่มีคำว่าขายตรงเลยสักนิดเดียว อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเพื่อนๆอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ Join&Coin หรืออยากจะสร้างรายได้จาก Join&Coin เนี่ยในรูปแบบไหน แต่เพื่อนๆสามารถสร้างได้ในทุกๆ บริบทของเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะนิยมชมชอบ บอกได้ตรงนี้เลยนะครับว่า Join&Coin เนี่ยไม่มีการบังคับรักษายอด ไม่มีการจ่ายค่าธรรมเนียมรายเดือน ค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีและไม่ต้องเปิดบิลใดๆทั้งสิ้น เพื่อนๆสมัครมาแล้ว เพื่อนๆส่งเอกสารแล้วเรียบร้อย เลือกแล้วว่าเพื่อนๆจะมีรหัสสมาชิกเป็น Member Silver หรือ Gold Distributor อันนี้เพื่อนๆเลือกแล้วเนาะ ใครที่อยากจะเลือกเป็น Gold Distributor แต่ยังไม่ถึงสะสมคะแนนให้ครบครับ สะสมคะแนนให้ครบ 3,825 คะแนน เมื่อครบ 3,825 คะแนนแล้วทีนี้แหละเราจะเข้าสู่เรื่องของระบบการปันผล ซึ่งระบบการปันผลเนี่ย Join&Coin จะมีอยู่ 2 ระบบด้วยกัน นั่นคือแผนรายเดือนกับแผนรายวัน แผนรายเดือนเนี่ยเรามีการบริโภคก็มีส่วนลดคืนกลับมาให้กับเรา ถ้าเกิดมีการบริโภคต่อเนื่อง เราก็จะมีเรื่องของส่วนส่งเสริมการขาย ที่จะส่งผลทำให้เรามีรายได้คืนกลับได้จากการบริโภคของตัวเราเอง พอหักกลบลบหนี้กันเรียบร้อยแล้ว เปรียบเสมือนเพื่อนๆได้ซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลงไปอีกนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของแผนรายวันที่มีการจับคู่จ่ายครับ ฝั่งซ้ายครบ 3,400 คะแนน ฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนน ก็จับคู่จ่ายได้ 1 คู่ โดย 3,400 คะแนนนี้ไม่ใช่ผลงานเพียงแค่เราเพียงแค่คนเดียวนะฮะ เป็นผลงานทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราทั้งหมด เขามีการบริโภคคะแนนนี้จะสะสมให้กับรหัสสมาชิกของเขา แต่การบริโภคของเขา มันจะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราด้วยครับ ทุกครั้งที่มีการบริโภค ไม่ว่าเขาจะซื้อผ่านเราหรือไปซื้อที่สาขาเอง คะแนนมันจะวิ่งขึ้นมาหาเราทั้งหมดเลย กินลึกแบบนี้ทุกชั้น 100% ครับ ไม่มีชั้นลูกชั้นเหลนชั้นโหลนไม่มีครับ กินลึกแบบนี้ 100% มีโอกาสทำให้เราสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจ ไม่ใช่เราเพียงแค่คนเดียวนะครับ สมาชิกทุกคนของเราสามารถที่จะรับรายได้เช่นนี้ได้ เมื่อกี้ผมบอกว่ามีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจใช่ไหมฮะ แต่ธุรกิจ Join&Coin เปิดโอกาสให้เรามีศูนย์ธุรกิจของตัวเองได้สูงสุดถึง 15 ศูนย์ธุรกิจครับ ความแตกต่างมันต้องย่อมแตกต่างกันแน่นอนครับ ในเรื่องของกระทบเด้ง ถ้ามี 1 ศูนย์ธุรกิจก็ได้เพียงแค่เด้งเดียว รายได้ออกทางเดียว แต่ถ้าเกิด 3 ศูนย์ธุรกิจกระทบเด้งได้ 2 ชั้น ถ้า 7 ศูนย์ธุรกิจกระทบเด้งได้ 3 ชั้น ถ้า 15 ศูนย์ธุรกิจกระทบเด้งได้ 4 ครั้ง ทำงานเท่ากันแต่ได้รับรายได้ที่ไม่เท่ากัน ซึ่งผมเนี่ยมี 15 ศูนย์ธุรกิจครับ มันก็เลยทำให้ผมแล้วก็ทีมงานของผมเนี่ยมีรายได้เยอะแยะมากมายเลย อาจจะเป็นรายได้เสริม หรือบางคนทำเป็นรายได้หลักด้วยซ้ำนี่แหละคืออีกหนึ่งโอกาสที่จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยแล้ว Join&Coin มีสินค้าอะไรบ้าง สินค้าของ Join&Coin เยอะแยะครับ เยอะมากเลยครับ มีมากกว่า 30,000 รายการครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิตเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้งมาม่ากะปิปลากระป๋องผงซักฟอก เครื่องสำอางเครื่องประทินผิว ใครอยากจะทำการตลาดแบบนี้ แต่ไม่รู้จะเอาสินค้าตัวไหน ลองเอาสินค้าของ Join&Coin ไปทำการตลาดได้ กลุ่มสุขภาพครับสมุนไพรเอยอาหารเสริมเอยกลุ่มรถยนต์ครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายกลุ่มการเกษตรปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำฮิวฮอร์โมนกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงินและอีกหลายๆอย่างครับเยอะแยะมากครับเนี่ยเห็นไหมครับ Join&Coin ไม่ใช่ขายตรงนะแต่ Join&Coin เป็นได้ทุกสิ่งเพื่อนๆอยากจะให้ Join&Coin เป็นอะไรล่ะเพื่อนๆสามารถที่จะเนรมิตให้ Join&Coin ในรูปแบบของเพื่อนๆเป็นได้ดั่งใจหวังของเพื่อนๆเองอยากจะใช้สินค้าแบบไหนอยากจะเปิดหัวเรื่องด้วยสินค้าแบบไหนอยากจะแนะนำบอกต่อสินค้าแบบไหนได้หมดครับผมมาไปซื้อทุกเดือนครับไม่ใช่ถูกบังคับรักษายอดนะแต่สบู่บ้านผมหมดโรลออนบ้านผมหมดแป้งบ้านผมหมดผมก็ต้องไปซื้อแต่การซื้อนั้นๆมันมีคะแนนสะสมด้วยเปรียบเสมือนผมมีสหกรณ์นะครับมีระบบสหกรณ์และเราสามารถเป็นเจ้าของระบบสหกรณ์นี้ได้ด้วยตนเองสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยแล้ว Join&Coin โดดเด่นเรื่องอะไรโดดเด่นหลายเรื่องนะฮะแต่ที่โดดเด่นมานานนมมากๆเลยครับ20 ปีที่ผ่านมานั่นคือยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงครับยงเหิงเป็นกลุ่มสมุนไพรกลุ่มสุขภาพขายดีเบอร์หนึ่งของบริษัท Join&Coin เลยขายมาตั้งแต่ปี 43 ฮะจนถึงปัจจุบันปีเท่าไหร่แล้วล่ะคิดดูสิครับว่ากี่ปีแล้วแต่ยอดขายไม่เคยตกคุณภาพไม่เคยตกและมียอดการบริโภคซื้อซ้ำทุกปีทุกปีบอกได้เลยตรงนี้นะครับว่านวัตกรรมของ Join&Coin สินค้าของ Join&Coin สามารถเปลี่ยนกิจวัตรของเราให้กลายมาเป็นกิจการได้ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำงานอาชีพอะไรสินค้าของ Join&Coin ตอบโจทย์ได้หมดครับใครอยากจะเปิดแฟรนไชส์เราก็มีแฟรนไชส์ให้ครับนี่ครับเห็นไหม JCI Mart JCM Shop สามารถทำเป็นร้านสวัสดิการก็ได้เป็นรถสะดวกซื้อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนี่แหละคือนวัตกรรมของ Join&Coin อันนี้ผมไม่ลงลึกเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ Join&Coin เนี่ยเรามีผลประโยชน์ในด้านนี้ด้วยนะครับคะแนนของ Join&Coin เนี่ยนอกจากเอาไว้สะสมเพื่อรับเงินปันผลแล้วยังสามารถแลกของสำคัญต่างๆแลกซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลงรับสิทธิ์ของโปรโมชั่นมีสิทธิ์ในการใช้บริการสาขาทุกๆสาขาทั่วโลกเลยไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนเรามีสาขาครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้เปรียบเสมือนเป็นห้างร้านของเพื่อนๆเองจึงไม่แปลกเลยครับที่ Join&Coin เนี่ยอยู่ยอดเติบตลอดครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้ว Join&Coin คืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกแหละอยู่ที่อื่นเพื่อนๆได้เป็นแค่ผู้บริโภคครับอยู่ที่นี่เพื่อนๆสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นหุ้นส่วนของ Join&Coin ได้สำหรับใครที่อยากจะทำกิจการบนโลกออนไลน์สมัครกับผมแล้วเพื่อนๆเป็นส่วนหนึ่งของทีม EliteSSC ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัท Join&Coin ที่สรรสร้างกิจการในรูปแบบของออนไลน์ใครอยากทำออนไลน์เรามีเครื่องไม้เครื่องมือให้เรามีองค์ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับสอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับ advance เลยสอนสดด้วยใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้ตลอดครับจากวิทยากรผู้รู้และตัวผมเองจะเป็นที่ปรึกษาให้เนี่ยตารางเนี้ยทำให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีเครือข่ายผู้บริโภคเยอะและแต่ละคนเขาซื้อของเข้าบ้านเข้าครัวเนี่ยคนนั้นซื้อ10คะแนนคนนี้ซื้อ20คะแนนคนนู้นซื้อ 1,000 คะแนนคนรวมกันแล้วเนี่ยครบ 3,400 ทั้งซ้ายทั้งขวาเมื่อไหร่เราก็จับคู่จ่ายได้เมื่อนั้นทันที ผลงานทั้งหมดนี้ไม่ใช่การซื้อขายของเราคนเดียวนะครับ แต่เป็นการซื้อขายของทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราครับ นี่แหละคือความโดดเด่นที่เหนือกว่าสหกรณ์ เราจะเปิดเป็นสหกรณ์หมู่บ้านก็ได้ แล้วก็สร้างเครือข่ายผู้บริโภคในระบบหมู่บ้านก็ได้เหมือนกัน ใช้ในระบบของสหกรณ์เลยครับ สามารถที่จะขยายสายงานของเพื่อนๆเองได้ จากตัวเพื่อนๆเองสู่นาย A นาย B นาย A นาย B ไปสู่นายกนายขนายคนายงอ แบบนี้เป็นต้น ยิ่งเติบโตขนาดไหน รายได้ของเราก็จะยิ่งเติบโตมากมายขนาดนั้น อันนี้เนี่ยจะมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาท หรือเดือนละ 450,000 บาทต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจ ถ้า 15 ศูนย์ธุรกิจล่ะจะมากมายขนาดไหน จึงไม่แปลกเลยครับที่กิจการนี้สามารถสร้างรายได้เพิ่มรายได้เสริม ควบคู่กับงานประจำให้กับผู้คนได้ มีการขึ้นตำแหน่งด้วย อันนี้คือรายได้เพิ่มเติมขึ้นมานะ อย่างเช่นค่าบริหารทีมรายเดือน 4.5% ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ยิ่ง Join&Coin มั่นคงรายได้ส่วนนี้ก็จะมั่นคงมากขึ้นมากขึ้นไปด้วยนะครับ โบนัสราย 3 เดือน 10% ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin และโบนัสรายปีอีก 6% อีกด้วยนะครับรหัสสมาชิกของเราสามารถขึ้นตำแหน่งแล้วเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกขับหลานเราได้ด้วยนะเนี่ยเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับได้ท่องเที่ยวฟรีได้ทำงานกันฟรีๆได้พบปะพูดคุยกับคนที่เรารักคนที่เรารู้จักได้ไปเที่ยวกับคนที่เรารักแบบนี้สนุกมากๆเลย ซึ่งในภารกิจนี้ผมปูพื้นให้ประมาณนี้ เรามาถอดผังแผนการสร้างรายได้จากธุรกิจ Join&Coin กันนี่คือผลประโยชน์ของเพื่อนๆ ผมเชื่อเลยครับว่าถ้าเพื่อนๆจบในหัวข้อนี้ เพื่อนๆจะเห็นไอเดียในการสร้างรายได้เพิ่มจากกิจการนี้ได้อย่างไร และเพื่อนๆสามารถที่จะเปิดโอกาสให้ครอบครัวอื่นๆ ครอบครัวที่เรารักได้มีรายได้เพิ่มได้อย่างไร อยากให้เพื่อนๆดูหัวข้อนี้ให้จบไม่แน่นะครับ โอกาสนี้มันอาจจะช่วยให้ชีวิตในฝันของเพื่อนเป็นจริงได้อย่างง่ายดายมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะและเป็นชีวิตในฝันที่เพื่อนๆไร้กังวลเรื่องเงิน ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังตามหาอิสรภาพของเพื่อนๆอยู่นี่แหละคือคำตอบครับ ไอ้เงินเยอะใครๆก็มีได้ ไอ้รวยอ่ะรวยเงินอ่ะใครๆก็มีได้ และเงินไม่ใช่ที่สุดของชีวิตครับ แต่การที่เรามีรายได้ที่มั่นคงมากพอ มันจะทำให้เรามีสิ่งหนึ่งที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยนั่นคือการว่างชนิดที่เพื่อนๆอยากจะทำอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ เพื่อนๆอยากอยู่กับคนรักนานขนาดไหนก็ได้ เพื่อนๆจะไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของมีธุระไม่มีเวลาต้องทำงานอีกตลอดชีวิตเพื่อนๆได้ใช้ชีวิตในฝันแบบเต็มที่ นี่แหละคือความละเอียดอ่อนที่เราเรียกว่าไร้กังวลเรื่องการเงินอีกต่อไป เพื่อนๆไม่อยากได้เหรอรูปแบบแบบนี้ ไม่อยากได้เหรอรูปแบบแบบนี้ถ้าเกิดอยากได้ดูหัวข้อนี้ให้จบทำความเข้าใจว่ารหัสสมาชิกของเรามันสามารถนำพาเพื่อนๆไปสู่โอกาสอีกหลายๆโอกาสที่เพื่อนมัน อาจจะคาดไม่ถึงเลยก็เป็นได้ มันไม่ใช่เพียงแค่ให้เพื่อนๆได้ซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลง ไม่ใช่ให้เพื่อนๆได้แค่ใช้สินค้าดีมีคุณภาพ แต่มันสามารถให้สิ่งนี้กับเพื่อนๆได้ ให้สิ่งนี้กับเพื่อนๆได้ ผมบุรินทร์ จันวิไชยที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจ และการสร้างรายได้ของเพื่อนๆ ยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่อุดมการณ์เดียวกับผม และผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอย่างจริงจังในเร็ววันนี้นะครับ ใครจบหัวข้อนี้แล้วอยากจะมาพูดคุยกับผม ผมยินดีให้คำปรึกษากับเพื่อนๆทุกๆท่าน แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ